สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้จะเป็นพลังงาน random ของคู่ที่มีปัญหากัน ไม่เข้าใจกัน ทะเลาะกัน ไม่ได้พูดคุยกันนะคะ จะเปิดทั้งพลังงานฝั่งคุณแล้วก็พลังงานฝั่งเขา การอ่านจะเป็นการอ่านแบบโดยรวม ดังนั้นดูไปเป็นแนวทาง ดูไปเป็นไกด์ไลน์นะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับฟังรับชม ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามเอาไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็ ขอฟังเสียงหน่อยว่าใครอยากฟังเป็นคลิปราศีไหมแบบราศีแต่ละเดือนแต่ละเดือนแต่จะไม่เกี่ยวกับความรักนะคะ เป็นการงานการเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะได้ทำเพิ่มขึ้นมา ทีนี้ ไพ่อ่ะ อ๋อลืม แจ้งเลยว่าหากใครต้องการติดต่อดูดวงส่วนตัว ทิ้งลิงก์ LINE OA ไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปแล้วก็ที่คอมเมนต์ให้แล้วนะคะ ทีนี้ไพ่ตกลงมาก็เลยหยิบขึ้นมาอ่าน อาจจะเป็นเกี่ยวกับสถานการณ์ในตอนนี้ด้วยก็ได้ที่ คนใดคนหนึ่งพยายามหยิบยื่น สิ่งต่างๆให้ อีกฝ่ายหนึ่งทำเป็นไม่รับไม่รู้หรือเมินเฉยนะคะ น่าจะเป็นตัวคุณแหละ พยายามที่จะ move on ออกมา แต่ก็รู้สึกว่า ทำไมมันยากเหลือเกิน ทำไมตัดใจจากคนนี้ยากเหลือเกิน ตัวคุณอาจจะเป็นฝ่ายประคับประคองในความสัมพันธ์มาตลอด ความสัมพันธ์นี้ถ้าเกิดเขามีปัญหาคุณยอมรับในปัญหาเขาได้ แต่ถ้าคุณมีปัญหาเขาจะยอมรับในปัญหาของคุณไม่ได้สักเท่าไหร่ หรือเป็นความสัมพันธ์แบบ on on off off หมายถึงว่าไปไปกลับกลับเดี๋ยวคุยเดี๋ยวหาย หรือเป็นความสัมพันธ์รักทางไกลด้วยก็ได้นะคะ อ่ะมา เรามาเริ่มกันเลยนะ เดี๋ยวท้ายคลิปอะค่ะจะมีไพ่ข้อความด้วย ฝั่งคุณลืมเปิดพลังงาน เดี๋ยวสักครู่นะคะ อย่างเดิมนะ ฝั่งเขาจะอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งคุณจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งเขา เอ๊ะ คลิปไหน คลิปล่าสุดของเขาก็เป็นพลูโตหรือเปล่า พลูโต ที่อธิบายในเรื่องเกี่ยวกับปมในใจอะค่ะ เป็นบาดแผลในใจ อยู่ในช่วงที่เขาเหมือนต้องต่อสู้กับ ปมนั้นน่ะ สมมุติว่าอันนี้พูดเผื่อใครเป็นมาฟังใหม่นะคะ อย่าเพิ่งรำคาญกันนะคนที่เคยฟังแล้ว เช่นเขามีปมในเรื่องของการ ไม่เป็นที่ยอมรับ ถึงเขาจะทำอะไรประสบความสำเร็จก็แล้วแต่ เขาจะต้องเรียนรู้ในการยอมรับตัวเองก่อน หรือเห็นคุณค่าในสิ่งที่ตัวเองทำได้ หรือแม้กระทั่งแบบว่า เขาไม่ชอบ เขาคิดว่าเขาเป็นตัวปัญหา แล้วเขาก็จะไม่ชอบอะไรที่เป็นปัญหา ประมาณนี้พอนึกออกไหม แล้วเขาก็จะเหมือนไปโทษโบยคนอื่น ว่าคนอื่นเป็นปัญหา คือเหมือนกับเป็นปมที่เขา แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ เหมือนต้องอยู่ในช่วงที่แบบว่า สังเกตไหมว่าจะเป็นอะไรที่หนาวเหน็บอะดาวพลูโตเนี่ย เป็นสิ่งที่ถูกลืมเลือน ยูเรนัส ยูเรนัสในฝั่งของคุณ พลังงานเหมือนคล้าย จำไม่ได้อะว่าคลิปไหนของคุณก็มียูเรนัสเหมือนกัน ยูเรนัสที่หมายถึงว่า ไม่สามารถที่จะคาดเดาอะไรได้เลยจากเคยที่เมื่อ3ปีก่อน 4ปีก่อน หรือ2ปีก่อนคุณเคย คาดเดาสิ่งต่างๆได้ แต่ตอนนี้ สมมุติในเรื่องของความรักก็ได้ หรือในเรื่องของการงานการเงินก็ได้ บางคนมีการเปลี่ยนแปลง บางคนมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ค่อยอยู่นิ่ง อยากอยู่นิ่งแต่ ปัจจัยรอบด้านไม่ให้อยู่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคน 3 ปีมานี้คุณเข้าสู่วงการดูดวง หรือสิ่งเร้นลับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปสถานที่ที่ไปไหว้พระในที่ที่ไม่เคยไปแบบนี้ด้วยก็ได้ค่ะ ที่เก่าที่โบราณ เกี่ยวกับของเก่าของโบราณวัตถุมงคลพระอะไรอย่างเงี้ย The Fool The Fool ในตัวของเขา เดี๋ยวมาดู The Fool ในตัวของเขานะคะ Chariot เอาจริงๆอ่ะ ในตอนนี้ตัวเขาเองอ่ะ ก็เหมือนพยายามกลับมาทำให้ตัวเองมีความสุข The Fool คือการไม่รับรู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นแม้กระทั่งพลังงานของเขาลึกๆ คือเขาจะต้องแก้ปมในใจ แต่ก็เหมือนกับปล่อยปละละเลย ในช่วงนี้เหมือนเขาใช้เงินเก่งมาก หรือถ้าเกิดเขาไม่มีเนี่ย ก็เหมือนกับคนที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช้ชีวิตไปวันๆอ่ะ อีกในนึง ตัวเขาเองอ่ะ เหมือน กำลัง ที่จะรีโนเวท คือเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ เพราะว่าอะไร ในตอนนี้ค่ะ ตัวเขาอ่ะ มีความคิดในเรื่องของการ กลับมาพูดคุยชาริออต กลับมาพูดคุยกับคุณอีกครั้ง แต่การพูดคุยที่เขาจะกลับมาพูดคุยคือ เขาคิดไว้ว่าเขาจะไม่พูดเรื่องเดิมที่เคยเกิดขึ้น หรือปัญหาที่เคยเกิดขึ้น ถามว่าในตอนนี้ ตัวคุณเองอะค่ะ คุณน่ะไม่ชอบอะไรที่ค้างคานะ ไม่ชอบอะไรที่แบบว่า คาราคาซัง คุณจะแบบว่า โอเค ถ้าจะไม่กลับมาแล้วก็ทำอะไรให้รู้หน่อย แต่เหมือนกับ ตัวเขานิ่งเงียบอะ ตัวคุณมีความคิดเปรียบเทียบในเรื่องของ การมีเขาอยู่กับการไม่มีเขาอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ เหมือนคุณเริ่มชั่งน้ำหนักอะ ในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็หลายคนก็คืออย่างที่บอกว่าเริ่มเข้าวงการหมอดูเพราะคนคนนี้เลยเหมือนกัน ตัวเขาเองอะค่ะ ถามว่าอยากมีการหันหน้ามาคุยกันไหม ก็อยาก สิ่งดีๆที่คุณทำให้กับเขาอะค่ะ เขายังจดจำได้อยู่ตลอดเวลา เอาจริงๆ คนคนนี้ก็ยังมีความคิดในเรื่องของการกลับมาคืนดี การปองดองนะไพ่สองถ้วย เพราะว่าถ้าเกิดคุณถามว่าเขายังรักคุณอยู่ไหม ยังรักอยู่ แต่ตัวคุณน่ะ ถามว่าตัวคุณจะนิ่งมากยิ่งขึ้น อาจจะเพราะแค่ในเรื่องของตัวเองของตอนนี้ก็เหนื่อยพออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยด้วยเหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งคุณพยายามรักษาความรู้สึกของตัวเองไม่ให้ดาว ไม่ให้ดิ่งไปมากกว่านี้ สิ่งที่เขาจดจำได้คือ ไม่ว่าเขาจะมีปัญหาอะไรอะค่ะ เขาจะหันหน้ามาเจอคุณอยู่เสมอเลย แล้วก็ คุณจะเป็นคนที่ ไม่ซ้ำเติมเขา อีกนัยหนึ่งอะความสัมพันธ์เนี้ยถามว่าตัวเขาก็ไม่ได้ถึงกับไม่มีดีหรอกเลยหรอก เพราะไม่นั้นน่ะคุณก็ไม่รักเขาหรอกถูกไหม เพราะว่าเหมือนเขาเข้ามาทำให้คุณอยากเป็นคนที่ดีขึ้น หรือพัฒนาตัวเองให้ก้าวไปข้างหน้าในด้านใดด้านหนึ่ง ถามว่าตัวเขาอะมีความคิดในเรื่องของการเตรียมของขวัญหรือ เป็นเกี่ยวกับในเรื่องของคำพูดที่ตัวคุณเองอะค่ะจะได้รับจากเขานะ อีกนัยหนึ่งอะถามว่าคุณดีใจไหม ไพ่ราชาถือถ้วยคือเหมือนกับได้ปลดล็อกบางสิ่งบางอย่าง ในใจอะถามว่าอาจจะเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์เกิดขึ้นจากคนที่คุณรอคอยด้วยนะคะ ถามว่าคนคนนี้ ตัวคุณเองน่าจะมีความเป็นห่วงเขาในบางเรื่องอยู่ คุณอาจจะรับรู้ถึงปัญหาของเขา แล้วก็ ทำให้คุณแบบก็มีความห่วงแหละ คุณก็ยังมีความปรารถนาดีๆ เจ็ดไม้เท้า เจ็ดไม้เท้า เดี๋ยวขอดูเจ็ดไม้เท้าในฝั่งของเขานะ โอเค ตัวคุณจะค่อนข้างนิ่งใส่เขา หรือบางทีเป็นในเรื่องของการตั้งกำแพงด้วยก็ได้ ทำให้เขาอะรู้สึกว่าเขาเดาทางคุณไม่ถูก จะมีการพยายามเข้าหานะ เอาจริงๆคนคนนี้เป็นคนที่แบบว่า มีความดื้อเหมือนกันนะ มีความดื้อเหมือนกัน ในตอนที่คุณกับเขาอะมีปัญหากันอะเขาจะมีจุดยืนบางสิ่งบางอย่างที่เขาคิดว่ามันถูกต้องใช่ไหม ทีเนี้ยพอไปไปมามาพอทะเลาะกัน ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันน่ะ เขาได้กลับมาคิดทบทวนในสิ่งที่เขาได้ตัดสินหรือในสิ่งที่เขาได้ต่อต้าน การที่เขาต่อต้านในครั้งนั้นน่ะ เหมือนกับคนที่พยายามผลักคุณออกไปก่อนน่ะ ซึ่งเขาน่าจะทำบางอย่างให้คุณแบบ เจ็บปวดหรือรู้สึกว่าคุณถูกแทงข้างหลังหรือแบบ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นคำพูดฝังใจอ่ะ ทีนี้อ่ะถามว่า ตัวคุณเองอะค่ะ นึกทบทวนเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา มีแต่คุณที่คอยหยิบยื่นหรือบางทีอะ บางคู่บางกรณี ตัวคุณเองคาดหวังให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันสมบูรณ์แบบหรือ มัน เสมอต้นเสมอปลายอะหมายถึงว่า เขาดีกับเรายังไงเราก็อยากให้เขาดีแบบนั้น แต่บางทีอะตรงเนี้ยคุณบางคู่อันนี้เฉพาะบางคู่นะคะ คุณลืมนึกถึงว่าเขาจะมีช่วงเครียดอยู่เหมือนกันอะไรอย่างนี้ด้วย อีกในนึงอะค่ะ ปัญหาที่เกิดขึ้นกับเขาในตอนนี้เหมือนเขาพูดกับใครไม่ได้ 6ดาบ ถามว่าเขาว่าอยากจบความสัมพันธ์กับคุณจริงๆไหม ไม่ได้อยากจบความสัมพันธ์จริงๆนะ แต่เหมือนคนเนี้ยใช้เหตุและผลนำทางนำ ความรู้สึกอะค่ะ หมายถึงว่า เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ เขาไม่สามารถที่จะให้ในสิ่งที่คุณต้องการได้ และเขารู้สึกว่า เขาไม่อยากเป็น ส่วนแย่ๆ หรือเป็นคนแย่ๆในชีวิตคุณน่ะ บางทีอ่ะเขายังคิดเลยว่า ถ้าเกิดคุณไม่มีเขาอ่ะ คุณจะมีความสุขมากกว่าหรือเปล่า เพราะว่าอีกในนึงสมมุติว่าคุณขี้น้อยใจหรือว่า อะไรก็แล้วแต่บางทีเรารู้สึกว่า เอ้ย เราไม่ได้พูดประชดประชัน หรือไม่ได้เป็นแบบพูดในทางที่หนัก แต่เขารู้สึกว่ามันหนักอะไรอย่างเงี้ยด้วย สิ่งที่เขารู้สึกนะคะ เขาเห็นแต่คุณให้แต่สิ่งดีๆเขามากมายโดยที่ เขาแทบไม่ต้องทำอะไรให้กับคุณเลยอะ คือเขาไม่ได้ใช้ความพยายามอะไรเลย อย่างว่าคุณเป็น The Empress ไม่ว่าคุณจะเป็น ผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คุณจะเป็นพลังงานแห่งการให้อ่ะ บางทีอ่ะ The Empress เนี่ยควรให้ตัวเองให้เยอะ ให้เยอะๆเลย อย่าทำอะไรที่มันเหนื่อย โดยเฉพาะในเรื่องของความรัก ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยมากเลยในเรื่องของความรัก แล้วคุณได้ไพ่ The Empress ไม่เกี่ยวกับการดูดวงโดยรวมนะคะ สมมติดูดวงส่วนตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าความรักครั้งนั้นไม่ใช่ความรักของคุณ หรือไม่ใช่คู่ของคุณ พอนึกออกนะคะ 10 เหรียญ บางทีแล้วอะค่ะ คนคนนี้อะ เหมือนต้องการ เขาเหมือนอยู่ในช่วงที่ต้องการทำอะไรให้กับครอบครัวเขานะ ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย ด้วยเหมือนกัน อีกในหนึ่งอะ ครอบครัวของเขา คุณพ่อคุณแม่หรือ ผู้ใหญ่ที่เขาให้ความเคารพนับถืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นผู้ใหญ่นะ ไม่ใช่เพื่อน ผู้ใหญ่กว่า พูดบางสิ่งบางอย่าง แล้วเขาคิดได้ คิดได้ในที่นี้คือ ตอนที่มีคุณอยู่อะ ชีวิตเขาดีกว่าตอนนี้ อีกในหนึ่ง ตัวของคุณเองอะ คนรอบข้างของคุณในบางคน ไม่ค่อยเห็นด้วย คือถ้าเกิดคุณเล่าให้ฟังทั้งหมดอะ จะไม่มีใครเห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้เลย จะเจ๊ในฝั่งของเขา พอนึกถึงเรื่องราวอ่ะ คุณจะรู้สึกทำไม คุณดูตัวเล็กลง ตัวเล็กลงในความสัมพันธ์นะ หรือบางสิ่งบางอย่างคำพูดของเขา การกระทำของเขามันค่อนข้างที่จะฝังใจอ่ะ ถามว่าถ้าจะกลับมาสานสัมพันธ์นะคะ คุณจะยังรักได้ไม่สุดแบบเต็มที่ในที่ผ่านมานะ ส่วนตัวของเขาอ่ะ จากไพ่อ่ะ ไพ่เดอะเดธ ไพ่แห่งการสูญเสีย ไพ่แห่งการอดทน การต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างมาก ตัวเขาเองในตอนที่ไม่พูดคุยกับคุณนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่เจ็บปวดนะ ก็มีความเจ็บปวด มีความนึกถึง ความสัมพันธ์เนี้ย ตอนที่เขามีคุณอยู่ พลังงานชีวิตเขาเต็มมากๆเลยอะ แต่ว่า จากตามหน้าไพ่นะคะ รู้สึกว่าพอถอดสายชาร์จ คือคุณอะไปเป็นสายชาร์จให้กับเขา ไปเป็น power bank ให้กับเขา พอถอดสายชาร์จ เขาพลังงานเริ่มลดลงลดลงลดลงเหมือนแบตมือถือ แต่ตัวคุณเองพลังงานกลับฟื้นคืนขึ้น นึกออกใช่ไหม The Wheel เขาคาดถามว่าเขามีการคิดในเรื่องของการติดต่อหาคุณไหม ติดต่อนะ The Wheel of Fortune เนี่ย บางทีตัวเขาอะค่ะ แอบเฝ้ามองคุณอยู่ไกลๆด้วยเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นการส่องหรือการรับรู้เรื่องราวของคุณ เหมือนเขารับรู้เรื่องราวของคุณนะ ตัวคุณเองอะคุณจะนิ่งมากยิ่งขึ้น ถามว่าถ้าความสัมพันธ์ The Wheel ขึ้นมาก่อนหน้าเป็นปัญหาที่มันแย่มากเลยในเรื่องของ ตัวคุณกับตัวเขา เดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้น ซึ่ง กงล้อแห่งโชคชะตาบางทีเกิดขึ้นเพื่อให้เขาได้เรียนรู้ ตัวคุณเองก็ด้วยเหมือนกัน ตัวคุณจะต้องเรียนรู้การได้รับบ้าง ไม่ใช่เรียนรู้แต่การให้ พอนึกออกใช่ไหมคะ อีกในหนึ่งอ่ะ ตัวคุณจะรู้สึกว่า คุณ ยิ่งคุณมีความสุขมากเท่าไหร่ จะบอกว่าสิ่งดีๆ จะเข้ามาหาคุณมากขึ้นเท่านั้น ในช่วงของปีหน้า การเงินของคุณจะอยู่ที่อารมณ์ของคุณ นั่นคืออารมณ์ดีเงินจะเข้ามา อันนี้คือหมายถึงว่าคนที่มีรายได้เสริมค้าขายอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดแบบ เอ้ย เป็นพนักงานประจำ เป็นพนักงานเงินเดือน ลองหารายได้เพิ่มดูนะคะ เด็กถือไม้เท้าเหมือนต้องการเอาชนะใจคุณอีกครั้ง แต่คุณก้าวไม้เท้าคุณค่อนข้างที่จะระแวง คือเขาจะเข้ามาแบบ ทีเล่นทีจริงก่อนอะ ทีเล่นทีจริงหมายถึงว่า เอานิ้วมาแหย่น้ำร้อนดูก่อนคุณเป็นน้ำนะ ว่าเอ้ยน้ำเนี่ยเย็นหรือยังอุ่นหรือยังอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณอะไพ่เก้าไม้เท้าคือ คุณค่อนข้างระแวงในตัวของเขาว่า เขากลับมาทำไม ต้องการอะไร เพื่ออะไร พอนึกออกใช่ไหมคะ คุณจะ เพราะเนี่ยดูดิใส่เฝือกเลย คุณจะไม่ค่อยไว้ใจเขา เพราะเขาแบบเจ็บหนักถามว่าเขาจะยอมคุณนะ ก่อนที่เขาจะกลับมาเนี่ย เขาจะส่องคุณหนักมากๆ จะกลับมา The World เนี่ยบอกได้แค่ ทุกอย่างในชีวิตของคุณมันดูราบรื่นเกินไป <laughs> อันนี้จริงๆ มันดูราบรื่น มันดูนิ่ง มันดูไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ว่าคุณมีความสุขในโลกของตัวเอง ออกแนวบางคนน่ะ เสพติดการอยู่คนเดียวซะด้วยซ้ำ บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ เพื่อให้เขาเติบโตขึ้น หรือมีวุฒิภาวะ หรือมีความรับผิดชอบมากขึ้น ถามว่าเอาจริงๆแล้วอะ ถึงเขาดูมีความมั่นหน้ามั่นอกมั่นใจ คนนี้ในใจลึกๆ ถ้าเรื่องเกี่ยวกับปมในใจ แต่อันนี้เป็นโดยรวมนะ เหมือนเขาไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่ ออกแนวว่า เขาจะเป็นคนรักที่ดี ได้ไหม ความสัมพันธ์ถ้าเกิดคบกันแล้วเนี่ย เขาจะดูแลคุณได้ดีไหม บางทีบางสิ่งบางอย่าง ความสัมพันธ์มีในเรื่องของบททดสอบสภาพจิตใจด้วยเหมือนกันนะคะ คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่เขาจะทักหาคุณในตอนแรกคือ คุณชอบอะไรอ่ะ เขาจะทักในสิ่งนั้น ซึ่ง ตัวคุณเองอ่ะ ถามว่าในตอนที่เขาทักมา ถึงจะเป็นเหตุการณ์ The Magician เป็นเหตุการณ์ไม่คาดคิด เป็นเรื่องราวเซอร์ไพรส์ เป็นเหตุการณ์ไม่คาดฝัน แต่คุณไม่ได้ดีใจ The Hangman คือคุณไม่ได้ช็อก แต่โอเค อาจจะมีความอึ้งหรือมีความตกใจ แต่ไม่ The Hangman ไม่ได้เหมือนดีใจอะค่ะ <laughs> นึกออกใช่ไหม คือตัวคุณแบบเหมือนจะเริ่มคิด อาจจะมีความแบบ เหมือนพูดไม่ออกหรือแบบ เอ้ย อะไรยังไง อะไรอย่างเงี้ย เหมือนกัน หนึ่งถ้วยการหยิบยื่นการให้โอกาส เขาเองอะเหมือนจะมีชวนพูดในเรื่องของ สิ่งที่คุณนะคะได้ทำอยู่ที่คุณแบบว่า ได้เริ่มอะไรใหม่กับชีวิตของตัวเอง แต่ตัวคุณน่ะ ภาพแห่งความทรงจำที่เขาเดินหนีคุณ เทคุณทิ้งอะไรอย่างเงี้ย จะผุดขึ้นมา เพราะว่าคุณรู้สึกว่าถ้าคุณเริ่มใหม่กับเขาอีกรอบนึง แล้วถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น แล้วถ้าเกิดเขาเดินหันหลังให้กับคุณอีกล่ะ คุณต้องจับกลับไปเจ็บแบบนั้นอีกหรือเปล่า หรือแม้กระทั่ง ตัวคุณเองอะ พอคุณได้ move on จริงๆอะ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะ ถึงเขาจะมีความมั่นหน้ามั่นอกมั่นใจว่าคุณจะให้อภัยอะ แต่คุณ จะไม่สามารถที่กลับไปรู้สึกแบบเดิมกับเขาได้อีก ถึงแม้ตอนนี้ คุณจะบอกคุณรอคอยอะไรอย่างนี้นะคะ เขาว่า เสียหน้าเหมือนกันนะ ถ้าเกิดคุณนิ่ง เพราะว่าคนคนนี้เป็นคนที่แบบ อัตตาค่อนข้างสูงอ่ะ อีโก้ก็ค่อนข้างที่จะสูงด้วยเหมือนกัน เขาว่ารับรู้เลยว่าคุณนิ่งขึ้น หรือไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะคะ คุณจะมีความแบบ เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น คือมีวุฒิภาวะทางอารมณ์ ทางความคิด ทางการแสดงออกมากยิ่งขึ้น เหมือนเขาชื่นชมคุณนะว่า เฮ้ย ในตอนนี้คุณ สวยขึ้น คุณดูดีขึ้น คุณไปได้ดีกับชีวิต ซึ่งตัวเขาอะเหมือนจะพยายามพูดคุย <coughs> หรือ แสดงตัวตนให้คุณรับรู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่ เอาจริงๆคุณก็ยังมีความผูกพัน แล้วก็เขาน่าจะทำอะไรบางอย่างที่แสดงถึงแบบ เอ้ย เขายังจดจำเรื่องราวในวันวานต่อให้ห่างหายกันไปกี่เดือนกี่ปี เขาจะหยิบยกเรื่องราวในอดีต อย่างที่บอกว่าเรื่องราวที่คุณชอบอะขึ้นมานะคะ The Devil คุณจะรับรู้ถึงการที่เขาพยายาม เหมือนเข้าหาคุณ เพื่อที่จะให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมอะ อีกในหนึ่ง The Devil ขึ้นมาเนี่ย บางทีแล้วอะค่ะ ความสัมพันธ์เนี้ย ตัดกันขาดยากมากๆนะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ รู้ว่าต้องตัด ด้วยนะ ในบางคู่ในบางกรณีนะคะ Temperance 8เหรียญ คุณจะรับรู้ได้ว่าเขาเปลี่ยนไป แล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่เขาจะรับรู้ได้ว่าคุณไม่เหมือนเดิม เพราะว่าอะไรคุณจะโฟกัสไปในเรื่องของการงาน การเงิน ถามว่าคุณให้โอกาสคนคนนี้ไหม คุณให้โอกาสนะคะ จากไพ่นะ แต่คุณจะดูการกระทำมากกว่าคำพูดของเขา ซึ่งเขาเอง บางทีคนคนนี้ เขามองออกชัดเลยว่าคุณเว้นระยะห่างกับเขาอะค่ะ อีกอย่างหนึ่ง คุณในตอนที่เขากลับมาพูดคุยกับคุณ ดูคุณไม่ค่อยสนใจในเรื่องของ ความรักแล้วอะ คือคุณจะแบบว่ามุ่งเน้นในเรื่องของการเงิน มาดูไพ่ข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ สัก4ใบ เขาบอกว่าให้เขามีคุณนะ เขาต้องการมีคุณอยู่ในชีวิตเขานะคะ เขาต้องการเวลา เขาต้องการเวลา เดี๋ยวนะ ถ้าต้องการเวลาเป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองด้วยเหมือนกันน่ะ เขาอยากจะเริ่ม สร้างครอบครัว กับคุณนะคะ เขายังไม่มีคำตอบ ทั้งหมดที่คุณไม่รู้ว่าคุณต้องการเคลียร์หรือปรับความเข้าใจอะไรอะ ซึ่งเขายังตอบบางอย่างของคุณน่ะไม่ได้ โอเคนะคะ ไว้เจอกัน คลิปหน้าขอให้ได้รักแล้วก็ลืมราศี สักครู่ค่ะ ราศีลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์นะคะ พฤษภ กุม พฤษภมังกรกัน เมษ เมถุน โอเคค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าขอให้ได้รักแล้วก็ได้รับรักอย่างมีความสุข สุขสมหวังในความรักทุกๆคนเลยนะคะ